เกมนี้เหมือนโกเวล่าเขาจะ FC อ้อยหรือเปล่า แต่ที่แน่เขาบอกว่าอยากออกคลิป อาจจะไม่ได้ลงช่องอ้อยมาลงช่องผมแทน ผมกำลังไล่อลิสมาครับ ผมนึกว่ามอทอสจะแทงให้ตอนแรก สรุปเขาเดินโยกออกให้ป้อมยิงผมก่อน แทงให้เราก่อนสักนัด2นัดก็ได้หรอกเพื่อนมอทอสพี่อ้อยติ๊กให้ผมโจมตีนะ ผมก็เลยจัดให้ 2-1 แบบตึงๆ ผมก็ไม่หวั่น แต่ว่าเอ๊ะทำไมรอนานจังเลยอะสรุปทุกคนเห็นป้าเมื่อกี้อ้อยเขาเกี่ยวไม่โดนเว้ยแล้วแต่ว่าเขาก็มาเก็บ kill ได้อยู่นะโอวารอนตายไปครับแพนด้าเหลือเลือดติ่งๆก็จัดการไปอีกตัว แล้วนี่อีกช็อตหนึ่งนะอ้อยเหมือนจะเล่นนะ ผมก็เลยเข้าให้ก่อนสุดท้ายไม่เห็นเข้า ผมก็เลยต้องหนีตายมา แล้วก็เป็นดวงดีของอ้อยอ่ะคือแบบฝั่งข้ามเขาหมด skill แล้วอ้อยมันก็เก็บสบายๆเลยอลิสกับโกเวล่ามาเลนบนตลอดนะ ผมอย่างงงเลยแล้วผมอดใจไม่ไหวไล่ฆ่าอลิสไปแม้ว่าจะโดนโกเวล่า skill ใส่แบบฟรีๆผมก็จัดการอลิสมาได้ เพื่อนทิ้งเลนล่างครับผมพยายามลงไปรับ wave ที่ไหนได้แพนด้ากับอลิสดักอยู่ครับผมพยายามสวนนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่า damage แพนด้าค่อนข้างแรงผมก็เลย flicker หนีออกมาแพนด้าเขากะจะตามผมสุดครับผมก็เลยหันไปสวน กลายเป็นโชคดีครับที่ป้อมช่วยยิงทำให้ผมเก็บแพนด้ามาได้ เพื่อนพยายามจะขึ้นเลนกลางครับผมก็เลยมาไล่อีลินให้สรุปพอเพื่อนเห็นผมเข้าแม่งเพื่อนถอยหมดโอ้โหแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับเกิดมาก็มาเอา dark ต่อด้านล่างเหมือนพี่อ้อยเข้าไป 1415 นะโดนโบบารอน shutdown ไป แล้วก็สั่งให้โบมามอบนะไม่งั้นจะจบบ้าน แต่ว่าถามว่าผมจะรอไหมผมไม่รอนะ ผมใส่เลยเปิดอย่างเดียวโบบารอนเขาตายไปแล้วครับทีนี้ก็ขึ้นป้อมง่ายละทีมเราก็ไล่โถมไล่บุกเข้าไปจบบ้านผมรีบตีบ้านก่อนเลย ส่วนโกเวล่าไม่รู้ว่าจะได้ออกช่องอ้อยหรือเปล่าแต่ได้ออกช่องผมแน่นอน